สวัสดีครับพี่น้องอัมพรสว่างแดนดินครับ วันนี้อัมพร สว่างแดนดินสิพาท่านผู้ชมมาเบิงรถมือสองพี่น้อง เห็นเพิ่น ว่าเพิ่นสิขายว่าสั่นก็เลยมาเบิง ตอนนี้ผมอยู่อู88เซอร์วิสพี่น้อง 88เซอร์วิส บรรยากาศอูเพิ่นครับ อันนี้จะเป็นซีวิคครับซีวิค3ประตูพี่น้อง ซีวิค3ประตู ปี1995พี่น้อง1995ปีนี้2002กับรถ27ปีพี่น้อง โอ้ยเบิ่งสภาพครับ เบิ่งเบาะ ภายในพี่น้อง ซีวิค3ประตูพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ทักมาได้ครับเด้อเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้ ขึ้นเบอร์หน้าจอให้ ติดต่อเป็นได้ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้องเดี๋ยวค่อย ถามราคาเพิ่นว่า เพิ่นขายราคาเท่าใดพี่น้อง <coughs> รถ สวัสดีครับเห็นรถสวยๆก็เลยมาดูหน่อย
แวะมาหาเพื่อนเขาว่าเก็บ
รถมือสองพี่น้องปี1995ครับ เพราะให้เบื้องสภาพพี่น้องนี่สภาพ ภายในครับขายตามสภาพไปแล้วพี่น้อง ขายตามสภาพ เดี๋ยวเบิ้งให้เบิ้งรูปแบบภายในก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปถามราคากับสั่งเพิ่นว่าเพิ่น ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาเท่าใดพี่น้อง Honda Civic 3ประตูครับปี1995พี่น้อง ปี1995 27ปีครับพี่น้อง เบื้องสภาพ พรพระเบื้องสภาพโดยรอบพี่น้อง รถ27ปี รถมือสองครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ครับติดต่อ กับสั่งไม่ได้ครับว่าเพิ่นขายราคาเท่าใด <coughs> แม็กครบครับ ดิดหนาครับพี่น้องดิดหนา เครื่อง เนี่ยครับสภาพเครื่องพี่น้อง สภาพเครื่อง ทะเบียนพร้อมครับพี่น้องทะเบียนพร้อม13 กรกฎาคม 2565มีทะเบียนมีเหลี่ยมพร้อมพี่น้องครบ สนใจติดต่อได้เด้อครับเด้อ เบิ่งสภาพเครื่องพี่น้อง แจ๋วแจ๋ว เบิ่งสภาพเครื่องพี่น้องอู88เซอร์วิสเด้อ เบิ่งโดยรอบแล้วไปเข้ามาคุยกับช่างว่าเนี่ย ใส่ละช่างเพิ่นอ้ออยู่เนี่ย สวัสดีครับช่างเสก
ครับผมครับ
เป็นไงก็รถ ยังก็
EG ครับ EG 3 ดอกนะ
EG 3 ดอก3 ดอกคือ3ประตู 3ดอกอ๋อ
แม่น สามดอคือสามดอไอ้นี่ดอเดียว <laughs> ตัดตัว
EG 3 ดอก3ประตูครับพี่น้อง
สามประตูครับสามประตู
ปี1995 27 ปีที่โอ้ครับสภาพ เครื่องนี่เฮ็ดอิหยังระบ่ในช่างเสกด้วยจังไดครับ
ตัวนี้ป่ะครับตัวนี้เป็นเครื่อง
เดิมๆบ่
บอแมนครับเครื่องเดิมเป็นข้าวบัวเดิมเป็นเครื่องใหม่แล้วครับเปลี่ยนเครื่องญี่ปุ่นใส่เป็นรหัส
ครับ เป็นหัวฉีดบ่นี่
เป็นหัวฉีดแล้วครับเป็น D15 D15 P08
โอ้พี่น้อง D15 P08
นะครับเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับตอนเนี้ย
ครับ เดิมๆเพิ่นเป็นคาบูตอนนี้เป็นหัวฉีดครับพี่น้อง ซีวิก3ดอพี่น้อง บังนะครับ เดี๋ยวลองให้ช่างเสกสตาร์ทเครื่องมึงบ่
ได้ครับได้เลยสตาร์ท
อ่ะพี่น้องมาเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งเสียงฟังเสียงเครื่อง มาพี่น้อง
แต่ดังอยู่เด้
จึง พุ่นนะโอ้ย กดอีกทีดูกดแตกทีดู
แต่ดังอยู่เอ้า
พุ่นนะโอ้พี่น้องจำฟังเสียงเครื่องพี่น้อง โอ้เครื่องเพิ่นยังนิ่มอยู่ครับ โอ้ยพี่น้อง เห็นไงครับ น่าสนบ่ครับ EG 3ประตูพี่น้อง3ประตูครับซีวิก ไขมัก รถ สะสมรุ่นเก่าๆครับ27 ปีสภาพ จากคาบูครับตอนนี้เป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว โอ้โห งามงามพี่น้องทะเบียนกับมีพร้อมครับ แจมครับแจม88เซอร์วิสครับผู้ใดสนใจมา ติดต่อมาถามสั่งมันได้ สภาพ แจมพี่น้องแจม เสียงเครื่องยังนิ่มอยู่ครับพี่น้อง เครื่องยังนิ่มอยู่เลย โอ้เจ๋วพี่น้องเจ๋วเจ๋ว สนใจราคา มาถามราคาเพิ่นก่อน เปิดไลฟ์ไปได้สั่ง
เปิดอยู่90,000ครับ
90,000
แมน
ต่อรองกันได้บ่หรือจังได
90,000มาเบิ่งราคาก่อนราคาบอได้ต่อเลยครับตอนนี้นะครับถ้าจะเปิดต่อก็จะเปิด95,000
อ๋อครับ
98,000อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเฉพาะเครื่องเนี่ย แต่ตอนนี้นะครับ
ครับ
เฉพาะเครื่องมีเงินหา60,000ก็ซื้อบ่ได้
ครับ
เพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นมันบ่มี
เครื่องญี่ปุ่น
แมนเครื่อง D15B P08 นะครับ
ครับ มาจากญี่ปุ่นแล้วบ่เครื่องตัวนี้
แมนครับเครื่องจากญี่ปุ่นเลยครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่เครื่องในบ้านเรานะครับเป็นเครื่องญี่ปุ่น
โอ้เครื่องญี่ปุ่น ช่างเสกเพิ่นเปิดอยู่90,000พี่น้อง ขอเบอร์โทรแล้วเบอร์หยังก่อน
081ครับ
081
620
620
5328ครับ
5328
ครับผมโทรได้ตลอดเวลาเลย
โทรมาหาช่างเสกเพิ่นได้ครับ เพิ่นเปิดราคาอยู่90,000พี่น้อง Civic 3ประตูครับพี่น้อง รถปี1995ครับ1995 27 ปีพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าคลิปด้วยครับพี่น้อง ให้พี่น้องโทรมาถามเพิ่นมา คุยกันก็ได้ครับ หรือว่าพี่น้องสิมาเบิ่งรถ มาเบิ่งรถก็ได้พี่น้อง นี่แหละครับที่ผม กำลังถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนี้แหละ โอ้แจ่มแจ่มพี่น้องแจ่ม สภาพโดยรวมก็ โอเคพี่น้อง ทะเบียนพร้อมครับ มีทะเบียนพร้อม เครื่องก็โอ้แจ่มพี่น้อง สภาพภายในครับ แจ๋วพี่น้องแจ๋วแจ๋ว ได้ครับเด้อผู้ใดสนใจก็โทรหาช่างเสกเพิ่นได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ เพิ่นอยู่แฮปปี้แลนด์ครับสามแยกแฮปปี้แลนด์นี่แหละครับพี่น้อง นวมินทร์เท่าไหร่ก่อนฮะ
นวมินทร์14กับ12
อยู่ระหว่างนวมินทร์12กับ14พี่น้อง คันมาบ่ถึงไหนก็ขอโทษถามเพิ่นก็ได้เด้อครับเด้อ เบิ่งสภาพรถงามๆแจ่มๆพี่น้อง ไปสนใจโทรมานะครับ ไปครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ